สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้มีข่าวสารอัปเดตวันต่อวันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นข่าวสารจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะเองนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆ คนได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอจะเปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังปรากฏว่าเข้าใช้งานไม่ได้บ้างนะครับ ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนบ้าง หรือว่าสแกนหน้าแล้ว ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่บ้าง ยังไม่แจ้งอะไรเลย หรือว่าบางคนเนี่ยสแกนหน้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่แอปเด้งมาให้ทำใหม่อีกครั้งอย่างนี้ครับ เป็นเพราะอะไรแล้วต้องทำยังไงเนาะบางคนบอกว่าลองหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้อัปเดตข่าวสารวันนี้เลย 15 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือให้ทำการรออีกแล้วนะครับ รออีกแล้วก็คือรอวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังจะทำการอัปเดตอีกรอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นข่าวนะครับจากแฟนเพจกรุงไทยแคร์นะครับ ซึ่งมีคนไปคอมเมนต์เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยสแกนหน้าก็ไม่ได้สแกนหน้าก็เด้ง สแกนหน้าบางทีเสร็จไปแล้วเนี่ยก็กลับมาให้สแกนหน้าอีกนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลนานมาก ไม่รู้จะตรวจสอบถึงไหนเนาะซึ่งเขาก็มาบอกว่าสำหรับกรณีแบบนี้นะครับ การยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเนื่องจากระบบกำลังทยอยตรวจสอบข้อมูลตามลำดับที่ลูกค้าลงทะเบียนทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าให้เว้นระยะเนาะก็คือแนะนำให้ทำรายการอีกครั้งวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งส่วนคนที่ทำได้นะ และคนที่ทำไม่ได้ดังนั้น ใครที่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เขาแนะนำบอกว่าให้หลังจากวันที่ 17 กุมภาพันธ์เลยนะ แต่เขาก็บอกมาอีกว่าสำหรับลูกค้าที่ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้เนี่ยจริงๆสามารถยืนยันตัวตนได้ทั้งโครงการนะ เพราะว่าตอนนี้คุณได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าถ้ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จภายในรอบการโอนเงิน เงินก็จะไปทบในรอบถัดๆไปนั่นเองนะครับ